โอละพ่อ เพื่อนสาว สิบเจ็ด โผล่เล่าไม่ได้ทิ้งเพื่อน แถมเหตุการณ์ยังเป็นอีกเรื่อง จากกรณีสมรักษ์ คำสิงห์ อดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก ถูกเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปีชาวกาฬสินธุ์กล่าวหาว่าล่วงละเมิดในโรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองขอนแก่น ซึ่งล่าสุดทางด้านเพื่อนของสาว สิบเจ็ด ได้ออกมาเล่าถึงเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุอีกมุมหนึ่ง โดยกล่าวว่าตนและสาว สิบเจ็ด ไปเที่ยวสถานบันเทิง แล้วเจอเข้ากับสมรักจึงได้ขอถ่ายรูป แต่ทางสาว สิบเจ็ด ไม่ยอมเดินกลับโต๊ะพร้อมเพื่อน ผ่านไปสักพักเพื่อนๆเริ่มเมา จึงได้ชวนสาว สิบเจ็ด กลับบ้าน แต่สาว สิบเจ็ด ยืนยันจะอยู่โต๊ะสมรักต่อ เธอจึงตัดสินใจกลับ ปล่อยให้สาว สิบเจ็ด อยู่กับเพื่อนอีกสองคน ต่อมารู้ทีหลังว่าเพื่อนอีกสองคนจะกลับ แต่สาว สิบเจ็ด ยังยืนกรานว่าจะอยู่กับสมรักต่อ ไม่ยอมกลับบ้าน โดยเพื่อนของสาว สิบเจ็ด ยืนยันว่าไม่ได้ทิ้งเพื่อน พร้อมทั้งคิดว่าสมรักพาสาว สิบเจ็ด กลับไปด้วย เพื่อกระทำชำเราแน่นอน เพราะตอนอยู่ที่โต๊ะสมรักมักจะโอบเอวสาว สิบเจ็ด อยู่ตลอดเวลา